สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกำแพงเมืองซีอานนะครับเป็นกำแพงที่สร้างในสมัยราชวงศ์หมิงที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับสวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแล้วก็ไปเล่าประวัติเกี่ยวกับกำแพงเมืองซีอานนะครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ซีอานนะครับซีฟางแปลว่าทางทิศตะวันตกนะครับอานก็พิงอันก็แปลว่าสงบสุขนะครับทำไมเขาถึงตั้งชื่อนี้รู้ไหมครับทุกคนเพราะว่าชื่อนี้นะครับเขามีความคาดหวังว่าทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนนะครับจะมีแต่ความสงบสุขนะครับสมัยก่อนไม่ได้ชื่อนี้นะครับสมัยก่อนนะครับชื่อฉางอันนะครับฉางอันหรือว่าความสงบสุขอันยาวนานนะครับชื่อทุกชื่อมีความหมายทั้งหมดนะครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงประตูที่ใหญ่ที่สุดของกำแพงเมืองซีอานนะครับอืม ที่กำแพงเมืองนะครับในสมัยโบราณนะมีความสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับยุคโบราณนะครับเพราะว่าเอาไว้ใช้ป้องกันการลุกรานจากคนภายนอกนะครับเวลาคนภายนอกจะบุกเข้ามาก็ต้องผ่านกำแพงเมืองเข้าไปให้ได้ก่อนนะครับเป้าหมายแรกก็คือป้องกันศัตรูใช่ไหมครับหลังจากสร้างมาสักพักหนึ่งนะครับข้างในนี้ก็กลายเป็นแหล่งของศูนย์วัฒนธรรมนะครับแล้วก็เป็นศูนย์การค้าใหญ่ของประเทศจีนนะครับที่ติดต่อกับทางตะวันตกด้วยนะครับก็คือสุดยอดมากเลยนะครับกำแพงเมืองที่เราเห็นตอนนี้นะครับก็เป็นกำแพงสมัยราชวงศ์หมิงสร้างขึ้นมานะครับเพราะว่าในช่วงสมัยราชวงศ์ถังนะครับกำแพงอ่ะเสียรูปหนักมากนะครับก็คือโดนบุกจนแบบกำแพงแบบแทบไม่มีรูปเดิมนะครับคือพังเละเลยครับทำให้ในห้าร้อยปีต่อมานะครับหรือราชวงศ์หมิงนะครับเขาก็ได้มาพัฒนาหรือซ่อมแซมจนเป็นกำแพงอย่างที่เราเห็นตอนนี้ก็คือสวยงามเลยนะครับทำออกมาได้ใหญ่โตแล้วก็แข็งแกร่งมากนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะครับ
四十五的往往西走一点。
ครับตอนนี้เราก็เพิ่งซื้อบัตรเข้ามานะครับบัตรก็อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยหยวนนะครับเฉพาะช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลก็จะมีจัดการแสดงราคาก็จะแพงกว่าปกตินะครับร้อยหยวนก็ประมาณห้าร้อยบาทนะครับเนี่ยตอนที่เราเข้ามากำแพงนะครับเราจะอธิบายก่อนนะครับว่ารอบๆกำแพงนะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับก็จะมีแม่น้ำนะครับหรือว่าฮู่เฉิงเขอนะครับแม่น้ำที่ไว้ปกป้องเมืองนะครับถ้าศัตรูหรือว่าคนที่จะมาบุกรุกเมืองนะครับก็ต้องผ่านแม่น้ำนี้เข้ามาก่อนนะครับพอผ่านแม่น้ำนี้เข้ามาปั๊บก็จะเจอด่านที่สองก็คือด่านเข้ากำแพงนะครับก็ต้องบุกเข้าไปให้ได้นั้นไอ้กำแพงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นการปกป้องที่ป้องกันเมืองที่สุดยอดมากนะครับต้องผ่านแม่น้ำก่อนด้วยนะครับประตูที่เราจะเข้าในวันนี้นะครับก็คือหยงหนิงเหมินนะครับหยงหนิงเหมินก็เป็นประตูที่ใหญ่ที่สุดนะครับใหญ่ที่สุดในประตูทั้งหมดเลยนะครับของเมืองซีอานนะครับกำแพงที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็มีความสูงอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะครับความยาวรวม สิบสามจุดเจ็ดสี่ ตารางกิโลเมตรนะครับพื้นที่ภายใน สิบเอ็ดจุดสามสอง ตารางกิโลเมตรนะครับความยาวทั้งหมดก็ สิบสามจุดเจ็ดสี่ กิโลเมตรนะครับยาวมากๆนะครับสามารถเดินได้หมดเลยนะทุกคนสังเกตดูไหมครับที่กำแพงข้างบนนะครับถึงข้างบนมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับไอช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยสำหรับนักยิงธนูสามารถเข้าไปอยู่ในช่องนี้นะครับเขาจะยิงธนูลงมาใส่ศัตรูที่จะมาบุกเมืองนะครับซึ่งเป็น system ที่ดีมากนะครับแล้วก็จะมีด่านย่อยๆแต่ละด่านเดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปดูกันนะครับอืมเข้าไปกันเลย นี่เราก็กำลังเดินเข้ากำแพงเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้ากำแพงเมืองก็ต้องมีการตรวจก่อนนะครับ อืม อ๋อ มีตรวจด้วยนะครับนี่เช็คความปลอดภัยนะครับ ว้าวสวยงามมากข้างในเป็นการตกแต่งแบบช่วงปีใหม่นะครับ เพราะว่าที่เรามาเนี่ยมันหลังช่วงปีใหม่แป๊บหนึ่งนะครับทำให้ มีการตกแต่งสวยงามมากอุ้ยข้างหน้ามีมังกรด้วยครับ <laughs> ทุกคนครับความเชื่อโบราณนะครับ ก็เป็นมังกรก็เป็นเหมือนตัวแทนกษัตริย์นะครับ ส่วนอันนี้ตรงหงส์นะครับ หงส์ก็จะเป็นตัวแทนของราชินีนะครับเขาก็เลยจะเอามังกรกับหงส์มาคู่กันตลอดนะครับ อืม ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาด้านในนะครับ ก็มี คนเยอะมากเลยนะครับ ในช่วงวันปีใหม่นี่หลังปีใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่สองมีนาคม คนก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ เห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เราเดินเข้ามาถึงตรงนี้ก็จะเห็นกำแพงอย่างใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมตรงนี้ อืมกำแพงเมืองจีนเป็นกำแพงที่มีเอกลักษณ์มากนะครับ เนี่ย การออกแบบก็สวยงามนะครับ เป็นรูปทรงแบบเหลี่ยมๆแบบชัดเจนนะเห็นไหมมุมทุกมุมชัดหมดเลยนะครับนี่ก็เป็นประตูเมืองนะครับ โอ้ โหข้างในมีมังกรอีกแล้ว ผู้ใหญ่แก่ๆก็มาเที่ยวด้วยกันนะครับ น่ารักมากเลย ผู้ใหญ่จีนเนี่ยเป็นอย่างนี้เยอะนะครับ มาเที่ยวด้วยกันกันเยอะนะครับ โอ้สวยงามมากเลยนะครับ นี่มังกรมีมังกรตัวใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็มีกลองอันโตเลยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ <laughs> สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นน่าจะเงินจีนนะครับ เขียนเหมือนคำว่าจงเลยครับ ตรงกลาง แต่ว่าตรงกลางไม่มีขีด ว้าว เดี๋ยวเดินขึ้นไปชั้นบนกันดีกว่านะครับ ทุกคนไป สังเกตไหมครับทุกคนครอบครัวคนจีนเขาจะพาเด็กๆมาด้วยตลอดเลยนะครับ ในทุกๆครอบครัวก็จะมีเด็กติดกันมานะครับ หรือไม่ก็ที่ผมเห็นก็จะเป็นคนแก่นะครับ มาด้วยกันเห็นไหม มากันเป็นคู่ครับ น่ารักมากครับ คือคนแก่ที่นี่เขา น่ารักนะครับ เขาดูมีกิจกรรมทำตลอดแล้วก็ มากันเป็นแก๊งหรือมากันเป็นคู่นะครับ ว้าวมีนักแสดงด้วยทุกคน โอ้โหเท่มาก คนนี้มีซิกแพคด้วยซิกแพคไม่จริงนะครับ <laughs> ซิกแพคเสื้อไปแล้ว อ้าวไปแล้ว อด เราขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับทุกคนทุกคนคึกคักมากครับ คนก็ มาเดินเที่ยวกันเรื่อยๆเลย สิ่งที่สนุกนะครับเวลาเที่ยวเมืองซีอานนะคือเรามาดูประวัตินะครับ ถ้าเรารู้ประวัติมันก็จะสนุกทุกครับตอนนี้เราก็เป็นช่วงหลังจากปีใหม่มาแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมเขาจะติดโคมไฟสีแดงไว้เต็มไปหมดเลยนะโคมไฟสีแดงนี่ก็มีความหมายว่าเป็นการอวยพรให้มีความสงบสุข แล้วก็ ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะครับ ทุกคนก็บางคนก็จะเขียน ความปรารถนาตัวเองเอาไว้ในป้ายเหลืองๆที่ติดกับโคมไฟสีแดงนะครับ แล้วก็มันก็จะมีกลอนเล่าชงถังด้วยครับเป็นกลอนที่เกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับความสงบสุขอะไรเงี้ยเป็นการอวยพรอะไรเงี้ยนะครับ
เห็นไหมสังเกตว่าคนที่มาเที่ยวซีอานส่วนมากเขาจะ ใส่ชุดฮั่นฝูกันเยอะนะครับฮั่นฝูคือชุดจีน โบราณนะครับนี่ เห็นไหม ผู้หญิงก็จะชอบใส่กันมากนะครับ
ครับระฆังที่เราเห็นด้านหลังนี้ครับระฆังเขาจะไว้ใช้ในการเคาะเวลาเราบูชายัญนะครับ หรือว่าเอาของสิ่งของมาไหว้นะครับ อาจจะเป็นไหว้เทพหรืออะไรของเขานะครับ แล้วก็อย่างที่สองครับใช้ในการเตือนนะเวลาศัตรูเข้ามารบนะครับ ก็เคาะได้นะครับถ้าเคาะระฆังนี้เป็นการเตือนนะครับระฆังตรงที่เราเห็นตรงนี้นะครับเขาก็จะอยู่ที่ประตูหยงหนิงเหมือนจะแขวนไว้ตรงประตูนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นของโบราณเลยนะครับ ในระฆังก็จะมีอักษรจีนต่างๆ เต็มเลยนะครับ อย่างที่พวกเราเห็นนะครับ อืมใครอ่านออกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันฮะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงขอบกำแพงเมืองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ตรงนี้สามารถดูทางไกลได้แต่ต้องสแกนนะครับ
ทุกคนครับ ในสมัยโบราณมันก็จะมีอาวุธหลาย ๆ อย่างที่ใช้ในการป้องกันจากข้างบนนะ นอกจากธนูก็จะมีเป็นพวกท่อนไม้ที่มีเหล็กหนามๆติดนะครับ หรือว่าจะมี แผ่นไม้ที่มีหนามติดแล้วเขาก็จะโยนลงไปนะครับ มันมีเหมือนมีตัวอย่างแต่ไม่รู้ว่าเราสามารถเดินไปที่ที่เขาโชว์อาวุธไหมได้ไหมนะครับ มันจะมีอาวุธโชว์อยู่นะครับ ก็คือป้องกันอ่ะก็เป็นท่อนไม้แล้วโยนลงไปนะครับ เป็นกิ้งกิ้งกิ้งลงไปแล้วมีหนามนะครับ อีกอันหนึงก็จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแล้วก็ติดเหล็กแล้วก็โยนลงไปแล้วดึงขึ้นมาโยนลงไปแล้วดึงขึ้นมานะครับในการทำลายศัตรูนะครับ มีอาวุธที่หลากหลายจริงแล้วคนโบราณไม่เหมือนยุคยุคนี้นะยุคนี้ก็ปืนอย่างเดียวนะครับ มีคนขายของโบราณด้วยนะครับ นี่
<laughs> ขายของเล่นอะไรอ่ะ เหมือนใบพัดเลย
นี่ถ่ายรูปมีความสุขนะครับ <laughs> เห็นไหมเด็กๆ ผมบอกแล้วว่าเด็กๆจะมากับครอบครัวเยอะนะครับ
行了行了，一遍就是一遍。
<laughs> ปีนี้ก็เป็นปีมังกรนะครับทำให้เขาเลยตกแต่งเป็นมังกรทั่วกำแพงเมืองเลยนะครับ ตึกยงนี่เหมือนนะครับ ตรงเข้ามาจะมีตึกสวยมากเลยนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตึกตรงนี้นะ ผมชอบมากเลยตึกตรงนี้ชอบเป็นพิเศษนะครับ ทุกคนดูกัน ตอนนี้เดินมาสักพักผมก็เข้าใจแล้วนะครับเอการประดับของเขาในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นการประดับ ยี่สิบสี่ เดือนของประเทศจีนนะครับ สมัยโบราณเขาจะแบ่งฤดูเป็น ยี่สิบสี่ ฤดูย่อยๆเลยนะครับ ของคนจีนนะครับ หรือว่า twenty-four solar system นะครับ ก็ เป็นอะไรที่น่าสนนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เขาทำออกแบบก็คือเป็นบรรยากาศของช่วงๆนั้นเลยนะครับ <laughs> น่าจะดอกไม้ น่าจะเป็นช่วงใบไม้ผลินะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะหรือว่าช่วงเก็บเกี่ยวนะ มีข้าวด้วย ฤดูหนาว ช่วงฤดูหนาวนะครับ อันนี้ ตรงนี้ทุกคนก็สามารถมาเที่ยวล่องเรือได้นะครับ แต่ว่าถ้าเที่ยวล่องเรือก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะ อันนี้ก็มังกร มังกรน้อยนะครับ เด็กๆก็นั่งอยู่บนมังกรตัวเล็กๆนะครับ นี่เขามีขายของเยอะแยะเลย นี่อะไรอ่ะ มังกร มังกรรูปกระดาษนะครับ มีพวกใส่ ใส่บนหัวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
看看吧，随便看啊。
อ๋อ นี่คือ มีข้อมือมังกรด้วย นี่ก็ โห มังกรสวยมาก เท่าไหร่เนี่ย这这个龙多少？อ๋อ一百二十吧好ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบแปดหยวนนะครับ ประมาณ หกร้อยกว่าบาทนะครับ ราคาแรงอยู่นะ <laughs> เอ้ยแต่มันสวยนะ ข้อมือสวยจริง แต่ร้อยยี่สิบแปดเลยอ่ะ บ้าไปแล้ว ไม่มีเงินนะครับ เดิน เออออกมาดีกว่า <laughs> อ๋อ เซียวเฉวยด้วยครับ โอ้มีแบ่งเป็นเซียวเฉวยต้าเฉวยด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็คือจะเป็นช่วงฤดูหนาว น่าจะฤดูหนาวใหญ่กับฤดูหนาวเล็กหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจ อันนี้อาจจะหนาวน้อยกว่านะครับ อันนี้ต้าเฉวยนะครับ หิมะใหญ่เหรอ อ๋อ ต้าเฉวยเนี่ยหิมะใหญ่ใช่ไหม นี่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 หิมะใหญ่เลย <laughs> ไม่รู้ใช่ป่ะนะครับ เทศกาลของจีนก็ทำกันออกมาสวยงามนะครับ การตกแต่งของช่วงนี้ก็สุดยอดครับ นี่เสี่ยวหาน เสี่ยวหาน หน้าหนาวเล็กๆ ข้างบนนี้มีขายกาแฟด้วยนะครับ ถ้าใครคอแห้งก็มากินได้นะครับ ร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่ชนิดนะครับ ก็ไม่ถือว่าขับแพงสุดๆนะครับ โห คนมาขายของต่างๆเต็มเลย เนี่ยทุกคนระบบระบายน้ำของเขาก็สุดยอดเลยนะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นไหมเป็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เขาใช้สำหรับการ การระบายน้ำนะครับ ทำให้ไม่เกิดน้ำท่วมข้างในกำแพงเองนะครับ ก็จะมีสี่เหลี่ยมเต็มเลยนะครับ เป็นแนวยาวจะมีทุกหลายๆช่องเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ยมีตำรวจด้วย มีรถตำรวจด้วยนะครับ จินจีจิ้ว อ๋อไม่รถตำรวจอันนี้ อันนี้เป็นรถ emergency ครับสำหรับเวลาฉุกเฉินก็จะรถเนี่ยสำหรับไปช่วยคนนะครับ ก็คือช่วยคนที่อาจจะสลบหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อืม เนี่ยตรงเนี้ยที่อยู่ด้านหลังผมที่เมื่อกี้พวกเราเดินผ่านมานะครับเขาเรียกว่าเป็นป้อมปราการนะแต่ละป้อมก็สามารถเก็บพลทหารไว้ได้นะครับแล้วก็เอาเข้ามาโจมตีศัตรูตรงป้อมได้นะครับก็จะมีทางยื่นออกไปเล็กน้อยนะครับทุกคนครับข้างๆกำแพงเมืองโดยเฉพาะกำแพงเมืองฝั่งใต้นะครับ ก็จะมีคาเฟ่นะครับอยู่ข้างในกำแพงเมืองนะครับถ้าทุกคนมาเดินเล่นนะครับข้างในกำแพงเมืองฝั่งนี้นะครับฝั่งใต้นะครับก็มีร้านคาเฟ่แล้วก็มีร้านเหล้าเยอะมากเลยนะครับถ้าคนกินเหล้าหรือคนมากินกาแฟหรือชาหรือมานั่งพักอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมาที่แถวๆนี้กันนะครับติดกับในกำแพงเมืองเลยนะครับเนี่ยมันจะอยู่ชั้นบนเลยเห็นไหมทุกคนเนี่ยอันนี้ผมอยู่บนกำแพงใช่ไหมครับมองไปตรงนั้นเป็นตึกตรงนั้นก็เป็นพวกคาเฟ่เลยนะครับ อ่า นู่นก็เป็นคาเฟ่หรือชมไปลงไปหน่อยก็จะเป็นร้านกาแฟนะ ทุกคนทุกคนเคยสงสัยบ้างไหมครับว่าทำไมกำแพงเมืองนะครับต้องเป็นหยึกหยักอย่างนี้นะครับเห็นไหมหยึกหยักขึ้นหยึกหยักลงนะครับตอนนี้ผมว่าผมอะน่าจะเข้าใจแล้วนะครับเพราะว่าเนี่ยมันสูงมากเลยนะไอ้ที่หยึกหยักขึ้นตรงเนี้ยคนเราคงไม่สูงขนาดนี้นะครับเขาเลยทำช่องตรงนี้ไว้นะครับแต่ละช่องก็สามารถเอาพลทหารมายิงธนูนะครับผ่านช่องนี้ได้นะครับเนี่ยเข้ามารอตรงนี้เลยปั๊บแล้วก็ยิงธนูออกไปด้านนอกนะครับ เออตอนที่ผมก่อนมาถึงผมก็นึกอยู่เฮ้ยทำไมกำแพงมันต้องหยึกหยักด้วยทำไมไม่ทำเป็นเรียบๆนะครับตอนนี้ผมก็เข้าใจแล้วสรุปก็น่าจะเป็นเพราะว่าเขาเอาทหารมายิงธนูผ่านช่องนี้นะครับถ้าทุกคนมีความรู้แล้วคิดว่าตรงเนี้ยเอาไว้ใช้ทำอะไรได้อีกนอกจากนี้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่าผมก็เข้าใจด้านนี้ไม่ลึกนะครับด้านด้านการต่อสู้นะครับอันนี้ถ้าใครรู้ก็บอกมานะครับเออเจ๋งอะเดี๋ยวไปดูผ่านช่องการยิงธนูกันว่าคนยิงธนูเขาจะมองวิวเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ช่องนี้เลย ทุกคนเห็นไหมครับว่าแม่น้ำตรงนู้นอ่ะ เป็นทางกั้นชั้นด่านแรกนะครับเนี่ยต้องผ่านด่านแรกมาก่อนครับผ่านแม่น้ำมาปั๊บถึงจะเดินเข้ามาตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินใช่ไหมเห็นไหมทางเดินถนนรอบๆตรงนี้คือสวนสาธารณะนะครับซึ่งทุกคนเขาก็จะมาเดินเล่นกันได้นะครับก็ถ้าเราเดินไปด้านล่างก็จะไปเดินดูวิวหรือว่าเดินนั่งพักผ่อนหย่อนใจอย่างคุณลุงด้านล่างตรงนี้ได้เลย เห็นไหมหลายๆคนก็จะมาที่นี่มาเพื่อ เล่นดนตรีหรือมาออกกำลังกายหรือว่ารำไทเก๊กนะครับอืมเป็นไงบ้างทุกคนน่าสนใจใช่ไหมผมว่าประเทศจีนมีอะไรน่าสนใจเยอะนะครับ หลงเซิงจิ๋วจื่อ Dragon have nine son each have uniqueness โอเคครับนี่ก็เป็นมังกรนะครับมังกรก็จะมีลูกเก้าตัวนะครับเขาบอกกันนะครับว่ามังกรจะมีลูกเก้าตัวนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในลูกมังกรนะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ทำไมหน้ามันจิ๋วๆจังอ๋อมันเป็นลูกมังกรครับเดี๋ยวดูกันครับเนี่ยลูกมังกรดูไม่น่าเกรงขามเลยคอจิ๋วเดียวเองนะครับเนี่ย ทุกคนดูดิ <laughs> ขาเล็กนิดเดียวเองอ่ะ <laughs> ทุกคนครับเทศกาลนี้ก็ห้ามไปจับไอตัวต่างๆของเขานะ เพราะว่ามันจะเชื่อมต่อกับไฟนะครับ ถ้าเราจับแล้วอาจจะช็อตได้นะครับ อาจจะช็อตได้ ผมเพิ่งรู้นะครับ เพิ่งรู้เมื่อกี้เลย ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะมีไฟนะครับ ดึกหน่อยน่าจะสวยนะทุกคน อ๋อ นี่เสือ หน้าตาน่าเกรงขามดีนะครับทุกคน <laughs> เอ๊ะ ใช่มังกรไหม มังกรมีสองหัวด้วยนะครับตัวนี้ ว้าว หยีเย่หลงเหมิน ตอนนี้ก็ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปต่อนะครับ ตรงนี้ก็เดินมาไกลแล้วนะครับ ยังไม่ครบสักทีนะครับ สังเกตว่ากำแพงไอ้ตรงฝั่งเข้ามาตรงนั้นน่ะ มันจะสูงนะครับ จะสูงกว่านะ พอเข้ามากำแพงที่หันหน้าเข้าหาข้างในตัวเมืองนะครับ ก็จะเตี้ยๆอย่างนี้เลยเห็นไหมอยู่ระดับเอวนะครับ หลายๆคนก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้กันนะครับ นี่ เพราะว่ากำแพงมันต่ำหน่อย แล้วก็มองเห็นวิวด้านหลังนะครับ ตึกด้านหลังมันก็จะเป็นการออกแบบแบบแบบวินเทจหน่อยนะครับ ออกแบบแนวราชวงศ์ถังนะครับ หลังคาก็จะเป็นโค้งๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นอิฐนะครับ อ่า เป็นอิฐนะครับ แต่เป็นอิฐที่เป็นสีเทานะครับ ทำให้มันดูคล้ายกับหินนะครับ อืม ซึ่งสวยงาม ไม่รู้รัฐบาลเขาบังคับว่าต้องออกแบบแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าคนที่อยู่รอบๆนี้ตั้งใจออกแบบให้เหมือนกันนะครับ คือสวยดีนะครับ เนี่ยมองออกไปมันก็ดูแบบดูโบราณเลยนะครับ อืม เดี๋ยวผมให้ดูอะไรที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่นะครับ ด้านหลังผมนะครับ มาเต้นแล้วก็ไลฟ์สดกันนะครับ โห คนแก่ที่จีนนี่ก็อินเทรนด์เหมือนกันนะครับ เนี่ย สามารถไลฟ์สดกันด้วยเนี่ย เห็นไหม คนแก่มาเต้นกันสนุกดีนะครับ เดี๋ยวตรงไปอีก สามร้อย เมตรก็จะเป็นเสี่ยวหนานเหมินนะครับ เสี่ยวหนานเหมินก็เป็นประตูที่ตอนช่วงเช้านะครับ เขาก็จะมีการขายของเต็มเลยนะครับ เป็นตลาดเช้าของคนจีนนั่นเองนะครับ เสี่ยวหนานเหมิน ถ้าใครมาซีอานก็เดินไปเที่ยวได้นะครับ เสี่ยวหนานเหมินนะครับ อ่า แต่ตอนเช้าคนเยอะจริงๆนะครับ ประมาณ อืม หกโมงถึงประมาณ แปดเก้าโมง หกโมงถึงเก้าโมงครับ เปิดประมาณหกโมงถึงเก้าโมงนะครับ ไอ้ตรงตลาดตรงเนี้ย คนที่เขาเป็นแบบคนท้องถิ่นนะครับ เขาจะมาช่วงแบบก่อนปิดตลาดนะครับ เพราะว่าจะมาซื้อของที่มันลดราคานะครับ แบบขายก่อนกลับแล้วราคามันก็จะลดลงมานะครับ เขาจะมาช่วงท้ายๆหน่อยนะครับ <laughs> พื้นตรงนี้มีความชำรุดเล็กน้อยนะครับ ที่เราเดินมาในช่วงนี้นะครับ เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าซ่อมแซมไปแล้วมันก็ยังชำรุดได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่ามีผู้คนมาเดินกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ <laughs> มันก็มีกร่อนกันบ้างอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นหินก็ตาม นี่หลายๆคนเขาเอากล้องมาถ่ายกันจริงจังมากเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่มากับแฟนนะ ผู้หญิงก็จะให้แฟนช่วยถ่ายแบบ แต่ว่าขยับแบบเมื่อกี้ผมได้แอบแอบได้ยินนะบอกว่าเอามุมนี้นะเอาแบบขยับแบบนี้นะ <laughs> ผู้ชายจีนก็ถือว่าดูแลดีนะครับเห็นทำตามคำสั่งดีครับ <laughs> ตรงนี้เดินมาเห็นวิวด้วยทุกคนเนี่ยเห็นวิวเมืองนะครับ วิวเมืองตรงนี้สวยมากเลยเป็นทางสี่แยกนะครับเข้ามาแพงเมืองเมืองมาปั๊บมันก็จะเป็นสี่แยกนะครับ อ๋อ สงบสุขจริงๆนะครับซีอานนะครับ ทุกคนครับคนซีอานบอกผมนะครับว่าถ้าเราอยู่เมืองซีอานไปสักพักหนึ่งนะครับ เราจะสามารถจำเส้นทางได้ง่ายมากนะครับเพราะว่าเมืองมันทำเป็นระบบมากนะครับแผนผังมันจะแบบมีความเป็นสี่เหลี่ยมมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเมืองหลวงต้องสิบสามราชวงศ์นะครับทำให้เป็นเมืองที่เจริญตั้งแต่โบราณแล้วนะครับทำให้ถนนมันออกแบบมาดีมากนะครับอืมเขาก็ถามผมว่าเอ้ยจำเมืองได้ยังบอกว่าเนี่ยอันไหนทิศเหนือทิศใต้รู้ไหมอะไรเงี้ยคนจีนก็แปลกดีนะเขาจะดูถนนเขาจะพูดเป็นทิศนะครับทิศเหนือ ทิศออกทิศใต้ทิศตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยครับจะต่างกับของเรานะครับอืมของเราคงต้องใช้ Google Map นะครับถนนกรุงเทพนี่คดมากเลยครับ <laughs> จำยากอยู่นะโดยเฉพาะข้างในช่วงเยาวราชใช่ไหมทุกคน <laughs> ถ้าทุกคนมาซีอานนะครับ แนะนำว่าต้องขึ้นมากำแพงเมืองซีอานนะครับเพราะมันเป็นหนึ่งในสี่กำแพงเมืองที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศจีนนะครับแล้วก็เป็นมรดกโลกเลยนะครับเรามองไปด้านล่างนะครับมองไปฝั่งขวามือของกำแพงนะครับก็เห็นคนกินข้าวด้วยนะครับนี่เห็นไหมตรงนั้นมีแจ๊สคลับแล้วก็มีไฮเซียนะครับอาหารทะเลนะครับใครมาเที่ยวที่นี่เสร็จนะครับก็เดินลงไปด้านล่างรอบๆกำแพงนะของกินเต็มนะครับ เนี่ยมีคนแต่งชุดฮั่นฝูด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อระบายน้ำของเขานะครับนี่ ไม่รู้ว่าสร้างมาใหม่หรือเปล่านะครับเหมือนของยุคนี้เลยนะครับ ทุกคนครับข้างหลังผมนะครับเป็นอาคารหอสังเกตการณ์นะครับในเมืองซีอานนะครับเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับเขาจะมีหอสังเกตการณ์ทั้งหมดยี่สิบสี่แห่งนะครับก็จะเป็นอิงตามของสมัยโบราณนะครับสมัยโบราณในราชวงศ์หมิงอ่ะอาคารสังเกตการณ์ถูกทำลายไปแล้วนะครับเขาก็สร้างใหม่ขึ้นมาทดแทนครับแต่ละที่ที่เขาสร้างมาใหม่ก็จะอิงกับที่ที่สมัยก่อนที่เขาสร้างเลยนะครับ อาคารจะมีทั้งหมดสองชั้นนะครับประตูก็จะหันเข้าเข้าหาตัวเมืองนะครับอันนี้ข้างนอกเมืองนะครับแอบประตูก็เข้าทางนี้นะครับชั้นบนจะมีหน้าต่างสามบานนะครับหน้าต่างสามบานสามารถยิงธนูผ่านช่องต่างๆได้นะครับ เหตุผลที่ในอาคารสังเกตการณ์อ่ะยื่นออกมาจากตัวตึกคือตัวตึกเป็นรับล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้มันยื่นออกมานิดนึงนะครับเพราะว่าในกรณีที่มีคนบุกซุ่มโจมตีนะครับหรือว่าแบบแอบๆเข้ามาแล้วก็เดินเลียดเลียดกำแพงอย่างเงี้ย เวลาถ้าเลียดกำแพงแล้วกำแพงเป็นรับล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับมองไม่เห็นนะครับเราจะมองไปไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นเขาเลยต้อง ทำให้มันมียื่นออกมาถ้าพอยื่นออกมาปั๊บเราก็สามารถเห็นได้ใช่ไหมคนแบบเดินแอบเดินแบบข้างๆกำแพงเดินยังไงอย่างเงี้ยครับนี่ก็เป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดของคนจีนในยุคโบราณมากๆนะครับคือออกมาแบบได้อย่างครอบคลุมเลยนะครับอืมทหารตรงนี้ก็มองทุกอย่างได้อย่างชัดเจนนะครับแต่หน้าต่างจะไม่มีด้านซ้ายขวานะหน้าต่างมีแค่ด้านที่หันออกไปจากตรงนอกเมืองนะครับเพื่อในการยิงธนูนะครับอันนี้ก็จะเป็นความรู้คร่าวๆเกี่ยวกับอาคารสังเกตการณ์นะครับของที่ทหารจะมาทหารตรวจยามจะมาอยู่นะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูต่อกันครับ
可以可以大胆的说出来啊，没事。
ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่หยงหนิงเหมินนะครับ ก็คืออยู่ตรงกลางสุดเลยนะครับ ของประตูทางทิศใต้ใช่ไหมครับ พอเรามองตรงไปฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นจงโหลนะครับ จงโหลจะเชื่อมระหว่างสี่ประตูหลักของเมืองซีอานนะครับ มันจะอยู่ตรงกันไปเลยนะครับ ถ้าจากจงโหลไปแล้วตรงไปอีกก็จะเป็นอีกประตูหนึ่งครับ เป็นประตูทิศเหนือนะครับ คือมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะๆเลยนะครับ เป็นแบบทางสี่แยกเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงมาถึงตรงนี้เลยนะ ตรงเลยไม่มีอะไรปิดกั้นเลย เดี๋ยวมองไปก็จะเห็น เดี๋ยวทุกคนดูพร้อมกันนะครับ ทุกคนครับจงโหลอ่ะมันก็คือกลางเมืองใช่ไหมครับ สมัยโบราณนะครับ ก่อนที่จงโหลจะถูกสร้างในราชวงศ์หมิงนะครับ เขาก็จะมีกู่โหลนะครับ กู่โหลก็จะออกไปจากจงโหลเล็กน้อยนะครับ กู่โหลอาจจะเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองซีอานในสมัยโบราณนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยการขยายขยับขยายของเมืองออกไปนะครับทำให้เมืองมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับทำให้เขาสร้างกำแพงเพิ่มขึ้นนะครับ พอเขาสร้างกำแพงเพิ่มขึ้นให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ เขาเลยต้องขยับตรงจุดศูนย์กลางมาอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งก็คือจงโหลหรือว่าหอระฆังนะครับอืมหอกลองก็อยู่ใกล้ๆหอกลองคือจุดศูนย์กลางสมัยโบราณนะครับ แต่ตอนตอนนี้ก็จะเป็นจงโหลนะครับ ทุกคนครับข้างหลังผมนะครับก็คือหอคอยประตูหลักนะครับหอคอยประตูหลักก็จะเก็บสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ใช้ในการปกป้องประตูเมืองไว้ด้านในนะครับหอคอยนี้นะครับจะมีทั้งหมดสองชั้นนะครับ แล้วก็จะมีชายคาสามชายคานะครับ ชั้นสองจะมีสองชายคาสังเกตเห็นไหมครับ การออกแบบในช่วงนั้นนะครับเขาจะคิดการออกแบบชายคาแบบที่เหมือนคล้ายๆหยดน้ำครับเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นเอนลงมาอย่างงี้นะครับ ก็เป็นการออกแบบที่สวยงามนะครับ แล้วก็ ตึกผมว่ามันคล้ายๆกันหมดเลยนะ แต่ละอาคารนะครับ แต่ว่าจะมีการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ หอคอยที่ใช้ยิงธนูก็จะมีหน้าต่างนะครับ แต่ตรงนี้เป็นเก็บของอำนวยความสะดวกเท่านั้นนะครับ จะมีทั้งหมดสี่ประตูใหญ่นะครับสี่ประตูใหญ่จะมีหอคอยอันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกประตูจะมีหมดนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับอืมไอ้กำแพงเมืองซีอานนะครับสี่มุมอ่ะถ้าเราเดินไปตรงทั้งทั้งหมดสี่มุมนะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมดเลยนะครับ แต่จะมีมุมหนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่เป็นวงกลมนะครับ เพราะเขาเขาบอกมุมนั้นน่ะมันเอาไว้ให้ส่งทหารขึ้นมาได้เร็วดีนะครับเขาเลยทำเป็นวงกลม วันนี้ก็จบแล้วนะสำหรับการพามาเที่ยวกำแพงเมืองซีอานนะครับ ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไง หรือมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกำแพงเมืองซีอานนะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ขอจบการพาเที่ยวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน